ฮัลโหลทุกคน วันนี้พลอยขอพาดูรถไฮบริดกันบ้างนะคะ แหมนานๆมาทีนะคะ มาปุ๊บก็รีบรีวิวให้ดูก่อนเลย นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะเนี่ย แต่รถยังฉ่ำขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ เบนซินสลับ Hybrid นั่นเองนะคะ เป็นตัว Safety Premium ทุกคน สวยมากๆนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยรอบคันนะคะ แล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คันนี้รถเป็นสีเทาดำนะทุกคนนะคะ เทาเข้ม แล้วก็ให้ดูกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เขาจะมีแบบลายเส้นนะคะ สีฟ้านะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ครบนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ ทุกคนคันนี้นะคะ แล้วก็ยางล้อนะคะ ก็ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เป็นล้อเดิมสลับอัลลอยแบบนี้ค่ะ ยางมิชลินขอบ สิบแปด กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกนะคะ คันนี้นะจะบอกว่ามีกล้องนะคะ ที่สามารถมองได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ มือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถกันสาดมาให้ครบค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่า นี่เลยนะคะ มุมด้านหลังของเขานะคะ ก็เป็นรถนะคะที่ให้ความแบบสะดวกสบายเยอะเลยนะคะ นี่เสียงเงียบนะคะ สตาร์ทรถทิ้งไว้ยังไม่ได้ยินเสียงเลยทุกคน นะคะ เงียบมากๆนะคะ ด้านหลังมีกล้องให้หนึ่งตำแหน่งด้วยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราแตะปุ่มยางนะคะ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกัน สำหรับห้องสัมภาระนะคะ ให้ดูว่าได้พื้นที่กว้างมากนะคะ แผ่นรองยาง Used for Cross ตรงรุ่นเลย แล้วก็จะมีในส่วนของม่านกั้นโซนแบบนี้มาให้ด้วย เพื่อนเห็นไหมคะ นี่นะคะ ม่านกั้นโซนนะคะ ทำให้รถแบบว่าดูแยกสัดแยกส่วนแยกโซนกันไปเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากดูกันหน่อยนะคะ ว่ารถเป็นยังไงบ้าง ให้ดูว่าน็อตเดิมตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดแบบนี้ นี่คือรถคุณภาพที่เรียกได้เต็มปากว่ารถคัดคุณภาพพรีเมียมมาให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ที่นั่งของผู้โดยสารเลยดีกว่าค่ะ คอร์สเขาจะได้ความกว้างนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ จะได้ความกว้างแบบนี้เลยนะคะ ที่พักแขนเป็นเบาะหนังนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ หลังคาเพดานสะอาดสะอ้าน มีช่องแอร์สองช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้มาให้สองช่องด้วยทุกคนนะคะ นี่เข้าปุ๊บก็รีวิวให้ดูก่อนนะ <laughs> สภาพรถใช้งานอยู่จริงทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราปรับเสียงลงกันนิดนึงนะ นี่นะคะ ปรับเสียงลงตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเสียงจะได้ไม่รบกวนนะในการรีวิวของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูกันหน่อย นี่นะคะ คันนี้นะคะก็เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ หกหมื่น โลนะคะ รถประวัติดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ Book Service ติดรถมาให้ครบแบบนี้ภาษีพรบต่อให้หมดแล้ว และคันนี้ทุกคนนะคะ มาพร้อมกับ Sunroof นะคะ เพื่อนสามารถรับแสงแดด รับลมกันได้หมดเลยนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะ ดีจริงๆนะคะ ดีแบบนี้เลยนะคะ ตัว Safety Premium นะคะ เขาให้เยอะ ตัวท็อปสุดนะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านนะคะ แล้วก็เป็นรถที่หลายๆคนเนาะตามหาอยู่นะคะ นี่ภายในคือโปร่งโล่งสบายมากนะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้าน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนั้นแล้วนะทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะ ออกรถกับพลอยนะคะ กับเรานะคะ จัดไปเลยนะคะที่ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ